บนดินแดนซึ่งเปรียบเสมือนดังหัวแหวนของกรุงรัตนโกสินทร์นั่นคือแผ่นดินที่ตั้งของพระบรมมหาราชวัง ในอดีตตรงบริเวณพระราชฐานชั้นในของพระบรมมหาราชวังกับภายนอกจะมีเส้นทางที่บรรดาขุนนางข้าราชบริพารรวมถึงสาวสันกำนันในใช้เข้านอกออกในนั่นก็คือประตูอนงคลิลาทวารใหญ่ที่เคยมีมูลดินอยู่ตรงปากประตูมูลดินแห่งถิ่นฐานตรงทวารบานนี้เคยมีเรื่องเล่าขานจนเป็นตำนานว่าเมื่อประตูอนงคลิลาเปิดออกมาจะมีบรรดาหนุ่มๆมาดักรุมเกี้ยวพาราสีสตรีชาววังที่ตรงหน้าปากประตูแห่งนี้จนทำให้เกิดมีสำนวนไทยที่ว่าเจ้าชู้ประตูดินณบริเวณที่อยู่ภายนอกประตูอนงคลิลาคือมหาสถานที่เหล่าบรรดาสาวสันกำนันในเยื้องกลายออกมาช้อปปิ้งซื้อหาสิ่งของต่างๆบริเวณซึ่งคลาคล่ำไปด้วยผู้คนจำนวนมาก ชุมชนการค้าขนาดใหญ่ของราชธานีซึ่งรู้จักกันในนามตลาดท่าเตียน
ในอดีตท่าเตียนเป็นชุมชนการค้าที่ยิ่งใหญ่มาตั้งแต่ก่อนการสร้างพระบรมมหาราชวังทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยการคมนาคมขนส่งแต่หนหลังอาศัยเส้นทางสายน้ำลำคลองเป็นหลักกอบกับทิศตะวันตกของพื้นที่ท่าเตียนนั้นติดกับเจ้าพระยามหานทีจึงมีเรือมาจอดเทียบท่ากันอย่างมากมายจนกลายเป็นจุดพักของพ่อค้าแม่ขายที่ล่องเรือผ่านไปมา จวบจนล่วงเข้ามาในสมัยรัตนโกสินทร์บริเวณนี้คือถิ่นฐานบ้านวังของบรรดาขุนนางข้าราชบริพารทำให้เกิดเป็นย่านการค้าที่บรรดาสาวสันกำนันในออกมาช้อปปิ้งซื้อสิ่งของต่างๆซึ่งเรียกกันว่าตลาดท้ายสนมหรือตลาดท้ายวังตลาดแห่งราชธานีที่ภายหลังถูกรวมเข้าด้วยกันกับตลาดท่าเตียน เป็นเหตุให้มีเรือสินค้าจากหัวเมืองนานาหมุนเวียนเปลี่ยนกันเข้ามาเทียบท่าค้าขายจนท่าเตียนได้กลายเป็นศูนย์กลางตลาดขนส่งสินค้าทางการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพในเวลานั้น
ตลาดท้ายวังเนี่ยนะครับบริเวณพื้นที่ของตลาดท้ายวังก็คือตั้งแต่ช่องประตูที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ด้านท้ายวังเนี่ยยาวมาจนถึงบริเวณที่เราเรียกว่าท่าเตียนในปัจจุบันแล้วก็ถนนท้ายวังทั้งหมดนะครับก็คือบริเวณที่เป็นตลาดท้ายวังบริเวณนี้นะครับในอดีตเนี่ยก็จะมีสองชื่อที่เขาเรียกกันหนึ่งก็คือตลาดท้ายวังสองก็คือตลาดท้ายสนมเป็นตลาดที่ ผู้คนข้าราชบริพารในวังเนี่ยจะออกมาหาซื้อสินค้ากันซึ่งแน่นอน ก็หมายถึงกลุ่มสนมสนมแปลว่า พนักงานฝ่ายสตรีที่ทำงานอยู่ในพระบรมมหาราชวังก็เมื่อเดินออกมาทางประตูด้านท้ายวังเนี่ยก็จะมาหาซื้อสินค้าที่นิยมที่สุด ก็คือดอกไม้คือในวังเนี่ย ใช้ดอกไม้เยอะมากนะครับเพราะว่าตามประตูหน้าต่างพระตำหนักพระที่นั่งต่างๆเนี่ยทุกหน้าต่างทุกประตูจะต้องมีเฟื่องอุบะต้องมีพวงมาลัยนะครับซึ่งเอาไว้สำหรับ แสดงฝีมือของแต่ละตำหนักแข่งกันบ้างหรือบางทีก็เพื่อเพิ่มความหอมในพื้นที่นะเมื่อลมพัดผ่านเฟื่องอุบะเหล่านั้นเข้ามาเนี่ยก็จะเกิดกลิ่นหอมด้านในพระตำหนักเพราะฉะนั้นสินค้าที่จำหน่ายตลาดท้ายวังในอดีตเนี่ยเป็นสินค้าชั้นดีทั้งสิ้นเลยนะครับที่อยู่ที่นี่แต่เหตุที่ต้องย้ายออกไปจากพื้นที่เนี่ยเนื่องเนื่องจากนะครับบริเวณ ท้ายวังเนี่ยก็แออัดเป็นที่สกปรกนะถึงกำแพงพระบรมมหาราชวังนะครับแล้วก็ในเมื่อมีการเปิดพื้นที่เพิ่มเติมขึ้นนะครับมีตลาดที่เราเรียกว่าปากคลองตลาดถัดออกไปนะครับด้านท้ายวัดพระเชตุพนก็ขยายแล้วก็โยกย้ายไปที่นู่นแทน
ชุมชนแถวนี้ก็จะเป็นพวกค้าขายเกี่ยวกับโชห่วย คือขนส่ง สบู่ยาสีฟันน้ำมันอะไรพวกนี้ คือเป็นเหมือนกับว่าขนส่งทางน้ำแห่งแรกในกรุงเทพ สินค้าจากต่างจังหวัดต้องมาขึ้นที่ท่านี้
สมัยท่าเตียนนี่เมื่อก่อนเป็นท่าเรือ ไปทางอยุธยาชัยนาทนครสวรรค์ต้องขึ้นเรือที่นี่ดังนั้นมีเรือเขียวเรือแดงไป บางบัวทองอะไรก็ต้องมาขึ้นเรือที่นี่เมื่อก่อนรถมันไม่สะดวก แล้วก็เป็นตลาดที่คึกคักมากเพราะขนส่งสินค้าไปตามริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละ เนี่ยท่าเตียนเมื่อก่อนสำคัญมาก
พอต่อมาการเจริญ เข้ามาถึง เราก็พัฒนามาเป็นเรือด่วนเจ้าพระยามาเป็นอะไรเงี้ย ซึ่งชุมชนของเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วแต่ยุคสมัย พอยุคนี้เราก็มา